อยากจะทำงานสบายๆ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ไม่ต้องวุ่นวายกับชีวิตในเมือง วันนี้เราเลยมารับบทบาททำงานที่หอคอยสังเกตการณ์แต่ว่ากะกลางคืนอีกแล้วอะเรื่องราวที่ดูเรียบง่ายจะกลายเป็นวุ่นวายเละเทะหรือไม่ เตรียมขนมและเกาะเบาะไปด้วยกันเลย <coughs> เจ็บคอ
MIYUKI
ยินดีต้อนรับสู่คืนแรกของคุณในฐานะ ranger เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบช่องวิทยุ เอาละค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามารับบทกับการทำงานที่หอสังเกตการณ์นะคะก็ไม่รู้ทำไมกะกลางคืนอีกแล้ว <laughs> ดูสภาพสิคะอะไรเต็มไปหมดเลย เละเทะไปหมดเลยค่ะ ตรวจสอบช่องวิทยุไหนวิทยุ อันนี้เหรอ อ๋อ นี่คือวิทยุเอาเมาส์ออกจากกลางจอได้ไหม <laughs> กำลังตรวจสอบช่อง 0/7 1อ๋อ ค่อยๆตรวจสินะ 2 3โอ้ยคนเหมือนเราจะกินนอนอยู่ที่นี่เลยหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่แล้วมีตู้ล็อกเกอร์ด้วยโอเค สถานที่แบบว่า ทำความสะอาดหน่อยเถอะขอร้อง <laughs> ก็เรียบร้อย ไม่มีข้อความใหม่อ๋อ อ่ะเรียบร้อยนี่ไงเก็บขยะที่พื้น น่าจะเป็นคืนแรกที่เรามาทำงานนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะเละเทะเหมือนคนเก่าเขาทำทิ้งไว้อย่างนี้หรือเปล่า เราเพิ่งจะมารับงาน แล้วทำไมคนเก่าเขาถึงออกอะคะ <laughs> ล้างถังขยะบนพื้นหมดแล้วนี่อ่ะดีขึ้นมากใช่ มีปืนขายอีกแล้วได้รับข้อความฉุกเฉินไหนฉุกเฉินไหนวะ
Multiple people have gone missing over the past few days.
หลายๆคนหายตัวไปในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหากคุณเห็นอะไรที่ผิด
If you see anything out of the ordinary, report it immediately.
ปกติรายงานทันที พยายามอยู่ข้างในถ้าเป็นไปได้
Try to stay inside if possible.
เอาแล้ว ฉันแน่ใจว่ามันไม่มีอะไรนักปีนเขาอะไรนะ แต่เผื่อไว้ล็อกหน้าต่างโอเคโอเค อ๋อนี่ไม่ใช่แล้วล็อกหน้าต่างล็อกหน้าต่างล็อกหน้าต่างก่อนโอ้เหมือนกับว่าเราได้รับข้อความว่าก่อนอันนี้คือมีคนที่นี่หายตัวไปบ่อยหรือเปล่าแล้วเราก็เลยต้องล็อก แล้ววิทยุที่ส่งมาน่าจะเป็นหอสังเกตการณ์ที่อื่นหรือเปล่า โอ้ต้องไปรีบูตเครื่องไปยัง power box กดไฟฉายคลิกเปิดไฟ ออกจากที่นี่อย่างนั้นเหรอออกทางนี้ไม่ได้ก็ต้องออกอ้าว ออกยังไงออกทางไหนออกข้างล่าง เหมือนเดี๋ยวเหมือน เปิดได้ไหมประตู เอ้า หรือต้องกดปิดไฟฉายก่อน เอ้า เอ๊ะเอ้า เอาจริงเหรอปิดไฟฉายก่อนอย่างเงี้ยเหรอ แล้วปิดก่อนได้ปะยังไม่ต้องปิดดีกว่า <laughs> อันตราย <laughs> โอ้แม่เจ้าอย่างไกลเลย สูงซะด้วยนะเนี่ย ไม่สูง18ก็เราอยู่หอสังเกตการณ์อะเนาะมันก็ต้องสูงไว้ก่อน ดูอย่างไกล อุ้ยไม้ลั่นไม้ลั่นแค่ไม้ลั่นเฉยๆวิ่งเลยได้ปะไม่มีกดชิปไม่ได้ด้วย มันแค่ไม้ลั่นเฉยๆว้าย ว่าจะไม่กรีดแล้วนะ อะไรอ่ะ กด E เปิดไฟเปิดไฟ <laughs> อ๋อคลิกได้ด้วยถ้าจะหันน่าจะไม่ได้นะต้องกด นั่นมันอะไร <gasps> เสร็จสิ้นกันปูดแล้วมุ่งหน้ากลับหอคอยใช่ต้องกลับหอคอยก่อนอยู่ๆก็มีเสียงกรี๊ดค่ะทุกคน เสียงกรี๊ดค่ะทุกคน ไม่หันเราจะไม่หันไปดูเด็ดขาดไม่หัน ไม่หัน ไม่มีอะไร ตรวจสอบช่องทางวิทยุสำหรับเหตุฉุกเฉินใช่เราควรจะเช็คนะคะมีคนกรี๊ดขนาดนี้ แล้วทำไม แหล่งจ่ายไฟมันไปอยู่ซะไกลเลยอะน่ากลัวนะแป๊บเก็บไฟฉายปิดประตู โอ้โหประตูดีเลย์ด้วยเช็คก่อนเช็ควิทยุก่อน ตรวจสอบด่วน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 โอ้ยทำไมมันน่ากลัวแบบนี้แล้ว มาอยู่กลางป่ากลางเขา แหล่งจ่ายไฟก็อยู่ซะไกลจะมีอะไรไหม ลุ้นแล้วเนี่ยมองแอบมอง <laughs> สำรวจก่อนนะคะว่าตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเปิดตู้ได้ไหมตู้ก็เปิดไม่ได้ ต้องเป็นสัญญาณเตือนที่ผิดพลาดแน่ๆก่อนที่การเปลี่ยนของคุณจะสิ้นสุดวิท ลงฟีดวิทยุจำเป็นต้องอัปเดตก่อนอื่นมุ่งหน้าไปชั้นล่างและไปที่ transmitter อย่างนั้นเหรอเหมือนกับเราจะต้องเปลี่ยนกะหรือเปล่าคะใช่ไหมเราก็เลยต้องแบบว่าทำแบบกิจวัตรประจำวันงานของเราก่อนต้องรีบลงไปนะตอนนี้ด้วยเหรอคะลงค่อยลงไปตอนที่มันสว่างแล้วไม่ได้เหรอตอนนี้มันมืดเกินไปอ่ะชั้นล่างแล้วตรงไหนวะถ้าเราลงมาชั้นล่างมันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ เอ้าอยู่นู้นนี่วะลงมาทำไมขนาดนี้ <laughs> ไกลเกินไปนะเดี๋ยวมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น โอ้ลงมาสักไกลเลย ตรงนี้ตรง โทษทีนะคะ ใครมันเป็นคน โอ้โหเส้นทางโหดร้ายอีกแล้ว ขึ้นทางไหนวะ โอ้ทางนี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 ้โอเคเขาตั้งใจให้เราล่วงลงมาหรือเปล่าเนี่ยใจหายอีกแล้วคงไม่มีอะไรหรอกมั้งคะใช่หรือไม่เราก็แค่เดินหรือเปล่าอาจจะไม่ต้องกระโดดอะไรเงี้ยค่อยๆเดินเดินตามทางนี่ไงเขาวางให้ค่อยๆเดิน
All you need to do is hold the lever down until the button turns green.
สิ่งที่คุณ ต้องทำคือ กดคันโยก
Once it does, you need to get out of there,
ลงจนกว่าปุ่มจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อทำแล้วคุณต้อง
fast. The boards you are standing on aren't designed to hold weight for more than a short period of time.
ออกจากที่นั่นอย่าง รวดเร็วบอร์ดที่คุณกำลัง ยืนอยู่ไม่ได้ออกแบบมา เพื่อให้มีน้ำหนักมากกว่าช่วงเวลาสั้นเอ้าจริงเหรอเดี๋ยวนะโทษนะคะเราจะกระโดด เอ้ยดะอัพ นอกจากดิฉันต้องมาลุ้นกลัวไอ้ตัวดำๆใส่หน้ากากนั้นแล้วดิฉันยังต้องมาลุ้นว่าจะกระโดดผ่านหรือเปล่า <laughs> เราลองไม่กระโดดไหมลองเดินทันผ่านอะไรเงี้ยมันอาจจะแค่ให้เดินได้เดินได้อะไรเงี้ยไม่ตกเห็นไหมแล้วจะกระโดดทำไม โอ๊ยแป๊บข่าวใหม่นะคะใหม่นะทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ <laughs> บางทีคนอื่นเขาอาจจะแค่เล่นแบบประมาณ5นาที10นาทีเสร็จอะไรเงี้ยสรุป MIYUKI คืออัดไปเลยครึ่งชั่วโมง <laughs> โอ้ยอย่านะให้ดิฉันผ่านทีเถอะ กด E กด E รีบกด E แสงมันจ้าซะเหลือเกินแล้วเราก็ต้องรีบไปเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักเพราะอย่างนั้นต้องรีบไปต้องรีบไปรีบไปก่อนรีบไปก่อนโอเคขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย ให้ไวเก่งมากออกไปจากที่นี่ที่นั่นจะปิดแล้วปิดประตูไม่มีใครนะอุ้ยโอ้ย เริ่มคืนนี้ด้วยการล็อก หน้าต่าง window นะคะล็อก window กันก่อน อ่ะ ล็อกเอาล็อกยังโอเคล็อกแล้วล็อกแล้วล็อก โอ้โห มัน jump scare ยันแบบจบฉากอะไรเงี้ยดีตรวจสอบช่องวิทยุโอเค เขาเรียกจบฉาก มันมาถึงนี่เลยนะ เมื่อกี้มันมาถึงนี่เลยทุกคนเห็นหรือเปล่าซ้ายมือเมื่อกี้อะค่ะ ไอ้ที่มันสีดำๆใส่หน้ากากนะ ชัดเลยนะว่ามันไม่ใช่คนมันหายตัวได้อะโอ้ยเสียงตรวจสอบก็ลุ้นระทึกเกินโอเคได้รับข้อความแล้วข้อความมาค่ะ
You lock the doors of the Ranger Tower?
คุณล็อกประตูที่หอคอยเรนเจอร์หรือไม่ล็อกประตูล็อกแล้วปะ ล็อกแล้วปะ เอ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยคันนั้นแปลกมากน่าจะเป็นการโทรแบบอะไรแปลงน่าจะเป็นการโทรแกล้งกำจัดหนู กำจัดหนู โอ้โหหนูขนาดนี้มัน โอ้โหเยอะเกิน เล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย ตาแดงเชียวนะลูก นี่ถ้าสีขาวนี่ชัดเลยหนีออกมาจากห้องทดลองใช่ไหม <laughs> อ้าวเอาอีกตัวหนึ่งหายไปแล้วเหรอเข้าไปใต้เตียงเมื่อกี้ ตรวจสอบช่องวิทยุอีกรอบงั้นเหรอได้ค่ะมันจะโผล่มาอีกไหมมาสิ ไม่กลัวแล้วรอบนี้ดิฉันไม่กลัวแล้วทำไม คิดว่าแน่เหรอ คิดว่าแน่เหรอมาสิโผล่มาเลยไม่กลัวหรอกเพราะตอนนี้อยู่ในห้อง <laughs> แต่ออกข้างนอกแล้วกลัวนะคะกลัวทันทีขนลุกขนชันเลยมายังมายัง มายัง ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ครบแล้วนะ ครบแล้วนะ
Help me. There's someone trying to get into my tent.
ช่วยฉัน ด้วยมีคนพยายามเข้าไปในเต็นท์ของฉันมีคนต้องการความช่วยเหลือของเราฉันติดตามตำแหน่งของช่องติดตามนั้น ไปที่ตั้งแคมป์โอ้ เปิดไฟฉายอีกแล้วโอ้ยเก็บก่อน นี่ฉันต้องไปจริงๆเหรอคะเนี่ย โอ้ยอาวุธก็ไม่มีเลย ขออาวุธสักอย่างหนึ่งได้ไหมให้มันอุ่นใจอะ แค่ไฟฉายรู้สึกว่ามันจะไม่พอถ้าฆาตกรมีปืนหรือมีมีดอะไฟฉายจะไปสู้มันยังไงวะเอาปาใส่หัวมันเหรอ น้อยไปนะหยิบก้อนหินข้างทางสักก้อนหนึ่งได้ไหม <laughs> เอามาแบบว่ากระเทาะกระเทาะกันใช่ป่ะแล้วก็เอาแบบขูดขูดลับๆก้อนหินเนี่ยมันคมเลยไง <laughs> ย้อนเวลากันซะหน่อยเหมือนแบบกลับไปเป็นยุคดึกดำบรรพ์อะไรเงี้ยให้มันอุ่นใจขึ้นหน่อยมีแค่ไฟฉายมันไม่รอดอ่ะเฮ้ยนั่นเต็นท์เหรอจุดตั้งแคมป์ แล้วไหนอ่ะคนไปไหน กด E
This is a trap. Run.
เออลันเฮ้ย เฮ้ยมันมา โอ้มันบอกว่าเมื่อกี้มันเป็นแทรปกับดักโอ้มันตามหลังมาอย่างติดๆเลยเพราะอย่างนั้นเราจะต้องไปแบบ เอ้ากดชิปไม่ได้วิ่งได้แค่นี้แหละทุกคน <laughs> เราจะไม่หันไปมองค่ะเราจะไม่หันไปมองแล้วเราก็จะหยุดไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่ามันมาแล้วคิดว่าถ้าเกิดเราหันไปมองน่าจะตายนะคะเพราะอย่างนั้นไปให้ไวไปให้ไวแล้วเราก็ปิดไฟฉายก่อนจะได้เข้าห้องแล้วปิดประตูเคปะเคปะ มันตามมาแน่เลยมันตามมาแน่เลยค่ะทุกคนอยู่ข้างหลังเราแน่ๆอยู่ข้างหลังเราแน่ๆแน่ๆหัวใจเต้นแรงขนาดนี้ชัดเลย เอา โหเซ็งว่ะ อดดูหน้าเขาเลย <laughs> ส่งสัญญาณของความช่วยเหลือก่อน ช่วยด้วยค่ะมีคนอ้าว คืนที่3แล้วเหรอ แกถ้าเจอขนาดนี้ดิฉันไม่ทำงานต่อแล้วค่ะไม่อยู่แล้วอ้าว มาแล้ว เราต้องไปจากที่นี่ใช่อ๋อเรามาเก็บข้าวของหรือเปล่าใช่ไหม เริ่มมาจูกล่องเมื่อกี้มันก็เป็นช่วงเช้าแล้วหรือเปล่ามันกำลังจะเช้าแล้วทำไมไม่เก็บตอนเช้าตอนที่คนอื่นมาเปลี่ยนกะเก็บตอนนั้นก็ได้เริ่มบรรจุกล่องโอเคเก็บของเก็บของเก็บของ โอ้แล้วแบกกล่องไปยังไงวะเนี่ยกล่องก็เยอะเชียถือคนเดียวไหวเหรอหาเพื่อนสักคนแม้มาช่วยหน่อยอะไรเงี้ย สักคนหนึ่งสองคนก็ได้อุ่นใจขึ้นหน่อยให้เพื่อนเอาอาวุธมาด้วยนะไฟฉายไม่พอ เปิดไฟฉายรอเลย เอาปะล่ะ เราไม่มีเวลาอะไรนะล็อกประตูใช่ไหมล็อก กระดานหน้าต่างคืออะไรวะ โอ้โอ้ โอ้ปิดปิดปิดอ๋อมันน่าจะคืนเดียวกันเลยหรือเปล่าคะใช่ไหม ใช่ปะ ชิปู ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าคืนเดียวกันหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือ ที่แน่ๆก็คือ ตอนนี้เราต้องรีบแล้ว ไม่รู้ว่ามีจับเวลาหรือเปล่าแต่ เอาก่อนเอาก่อนพูดอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ลิ้นพันไปหมดแล้วพูดแบบวักวักงงง <laughs> กลัว กลัว อาการกลัวโลกโลก เออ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  เรียบร้อย มาถือไฟฉายรอด้วย เข้ามานี่ฟาดนะ อยากหยิบปืนเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้จ่ายเงิน <laughs> ตรวจสอบวิทยุ เอาเลยค่ะข้อความด่วนหนึ่งข้อความว่ายังไงฮะ
Some sort of creature is heading towards the Ranger Tower.
สิ่งมี ชีวิตบางชนิดกำลังมุ่งหน้า ไปยัง Ranger Tower คุณ มี 30 วิเพื่อออกหรือ
You have 30 seconds to either leave or hide.
ซ่อน จากประสบการณ์ดิฉันนะคะทุกคน ดิฉันจะหนีซ่อนไม่ได้ค่ะไป จากประสบการณ์ดิฉันเลยกระโดดลง ไปละเมื่อกี้เหมือนจะมีรถอยู่ตรงนี้ มีรถอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม เอาไม่ใช่คุณหนีไปไหนได้วะเนี่ยหนีไปไหนได้วะต้องแคมป์เหรอ ตายแล้วตายแล้ว มันจะมาจากไหนวะ ฮะการสิ้นสุดที่รอดชีวิตไม่ค่อยมีใครไปกันขนาดนี้หรอกอย่าคิดว่าเรื่องนี้จะจบแล้ว อ้าวทุกคนคะดิฉันรอดดีคะ <laughs> เอ้า เห็นไหมล่ะบอกแล้วจะประสบการณ์ดิฉันที่ทำงานการดึกมาอย่างโชคโชนดิฉันมั่นใจว่าดิฉันไม่สามารถที่จะอยู่ที่แห่งนั้นได้ดิฉันต้องหนีออกมาค่ะทุกคน <laughs> และแน่นอนเขาทิ้งท้ายไว้ว่ายังไม่จบซีรีส์ยังมีต่อนะคะประสบการณ์เดอะซีรีส์ครั้งนี้ก็สอนให้รู้ว่าสอนจะสอนอะไรอีกอะก็ในเมื่อสุดท้ายแล้วก็มาทำการกะดึกเหมือนเดิมก็เขาจ่ายให้เราเยอะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ MIYUKI ด้วยนะคะแล้วเรามาต่อกันใหม่ EP หน้านะคะจะไปอยู่กับ map อะไรหรืออาจจะเกมอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ